สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักด์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะและวันนี้ค่ะจะพาไปรู้จักเพิ่มเติมกับหญ้าแฝกนะหญ้าแฝกพืชที่หาได้จากธรรมชาติแต่ว่าถ้าคุณนำมาใช้ถูกวิธีก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่ดินและยังพัฒนาต่อยอดได้ด้วยนะคะตอนนี้เขานอกจากจะใช้เรื่องของรากแล้วนะคะยังมีการนำใบมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมกับคุณสุภาวีสันประเสริฐเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าแฝกแล้วก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ประกวดผลงานหญ้าแฝกปี 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศโล่พระราชทานผลงานโล่รองนั่งแฝกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ค่ะต้องให้พี่สุภาวีแนะนำตัวหน่อยละค่ะว่าเป็นเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
ดิฉันเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะดิฉันอยู่จังหวัดตากค่ะ อยู่อำเภอเมืองตำบลโป่งแดงค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่แห้งแล้ง
ค่ะโอ้ในพื้นที่บ้านของพี่สุภาวีนี่คือแห้งแล้ง
เป็นที่นี่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากที่ตำบลโป่งแดงส่วนมากก็จะทำปศุสัตว์กันเนาะ
อืม
ส่วนตัวพี่เองพี่ก็มีนาข้าวพี่ปลูกข้าว6 ไร่
ค่ะ ค่ะ
จากเดิม14ไร่นี้ที่เข้าโครงการของรัฐคือที่ได้ปรับเปลี่ยนแปลงนามาเป็นปลูกหม่อนแล้วก็ ให้เช่าปลูกมันสำปะหลังนอกนั้นพี่ยังปลูกป่าพี่ปลูกไม้ยืนต้นแล้วพี่ปลูกผลไม้เล็กน้อยเป็นลำไยเป็นกล้วยแล้วพี่ก็มีไผ่พี่ก็มีต้นสักพี่ก็มีสน คือ
มีหลายอย่างเลย
ปลูกป่าค่ะปลูกป่าค่ะเพราะเราพื้นที่แห้งแล้งจ้ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากปลูกป่าแล้ว มาปลูกแฝกด้วยทำไมพี่สุภาวีถึงได้เริ่มนำพืชชนิดนี้มาปลูกในพื้นที่ของตัวเองด้วยล่ะคะมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะเนี่ย
คือครั้งแรกที่พี่เห็นก็คือพี่ไปอบรมที่ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านแม่ละวานเนาะเขาก็คุยถึงเรื่องแฝกอะแล้วเขาก็ให้แฝกเรานะกลับมาบ้าน พี่ก็เลยขนมาทั้งหมด9ต้นเพื่อเป็นเคล็ดลับเนาะรัชกาลที่9 พี่ก็มาปลูกไว้ก่อน9กอครั้งแรก
อืม ค่ะ
แต่เอามาปลูกไว้ในสวนลำไย พี่ก็ชอบแหละพี่ชอบพุ่มพี่ชอบทรงพุ่มสวยดีตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายหลังจากนั้นพี่ได้ขุดสระ พัฒนาที่ดินได้มาขุดสระแต่ให้พี่แล้วก็มีโครงการเรื่องปลูกแฝก รอบขอบสระเพื่อจะยึด ตลิ่งพังทลายช่วงหน้าน้ำหลากเนาะ
ค่ะ
พี่ก็เลยจากการที่เราเห็นพี่ก็เริ่มศึกษาพี่ก็เปิด Google บ้างเปิดอะไรบ้างพี่ก็ เขาให้ความรู้เราแรกๆก็คือเรื่องการ ยึด ขอบสระ
อืม
ช่วงนั้นยึดดิน คือไม่ให้ป้องกันดินพังทลายนั่นเองตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะพี่ก็เหมือนมีโครงการมาเนาะเขาก็บริการเราเนาะเขามาปลูกให้เราทำให้เราแต่ใจอ่ะพี่รักอยู่แล้วพี่รักพี่เห็นแฝกนะพี่รักอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานพี่ก็เริ่มศึกษาโดยทำเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อน เพราะว่าพี่เป็นเครือข่ายคนรักแฝกของ19เขาก็มีการสนับสนุนเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ พี่ก็ไปหัดทำกับเขาแต่พี่เป็นคนปลูกแล้วอย่างหนึ่งพี่ก็ไม่ใช่คนมือละเอียดมากอะไรนี้ไง
ค่ะ
ช่วงนั้นพี่ทำอะไรไม่สำเร็จเลยนะในเรื่องของเนี่ยของหัตถกรรมอ่ะ เพราะว่าดูเราไม่ใช่
อืม
<laughs> เราเป็นคนปลูกอ่ะ <laughs> เราเป็นคนปลูกนะคะ
อ๋อ เป็นคนปลูกถนัดปลูกมากกว่าตอนนั้นเรากลับมาที่เรื่องปลูกกันก่อนบอกว่าเริ่มต้นปลูกแฝก9กอ9ต้นพอทดลองปลูกไปแล้วส่งผลกับสภาพพื้นที่ของเรายังไงบ้างคะตอนแรกที่บอกว่าปลูกไปแบบปลูกไปงั้นๆก่อนยังไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง
ใช่
อืม
คือไอ้เจ้ากอตรงเนี้ยเนาะ พื้นตรงนั้นพี่ปลูกตรงเนินหน่อยมันเป็น คล้ายๆกับเป็นเนินแล้วมันมีเห็ดอ่ะ คือมันมีเห็ดความชุ่มชื้นมันเริ่มมีมากขึ้นแล้วพี่สังเกตว่าดินตรงนั้นเริ่มดีขึ้น
อืม ค่ะ
แต่พี่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะพี่คิดอย่างเดียวว่า เกี่ยวใบแฝกเพื่อจะเป็นการคลุมดินเกี่ยวใบแฝกเพื่อจะเป็นการคลุมดินแล้วตัดแล้วเราทำปุ๋ย
อืม
ก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
คือตอนแรกเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ได้ยินว่าเป็นพืชมหัศจรรย์แต่มหัศจรรย์ขนาดไหนเรายังไม่ได้ศึกษาลึกไง แล้วด้วยความที่เทคโนโลยีสมัยนี้เนาะเราอยากรู้อะไรเราถามอากูเราอยากรู้อะไรเราเช็คให้เป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างมันก็จะออกมามันก็ทำให้เรามีความรู้ไง
ค่ะ อืม
พี่ก็เลยไปศึกษาเรื่องของรากหญ้าแฝก รากหญ้าแฝกน่ะมี เชื้อราไมโครไรซาที่มัน ตรงปลายรากหญ้าแฝกที่เราเห็นที่มันเป็น
ค่ะ
เข้ามาแล้วนะ ตรงนั้นนะคะมันมีเชื้อราไมโครไรซาแล้วมันอยู่กับต้นแฝกด้วยอาศัยการพึ่งพากัน
อืม
อันนี้จะทำให้ดินรอบๆรอบๆกอแฝกรอบๆกอแฝกนะคะ คือมันย่อยคือมันจากที่ดินแข็งๆเนี่ยมันย่อยให้เป็น คือมันย่อยขึ้นมันร่วนขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็ดีกับพืชไง
ค่ะ
เราก็ดีกับพืชไงแล้วพี่ก็ทดลองเนาะพี่ก็ไปปลูก เมื่อก่อนพี่ปลูกมะนาวแล้วปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ตอนนี้มะนาวต้นนั้นก็ยังอยู่แต่ไม่ได้โตพุ่งพรวดเหมือนภาคกลางเหมือนพื้นที่ที่เขาอุดมสมบูรณ์ไม่เป็นถึงขนาดนั้นแต่ว่า มันยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้สูงศอกนึงละปลูกมาหลายปีแล้วแต่พี่ก็ยังเอากอแฝกล้อมไว้ก่อน
อืม ค่ะ จากพื้นดินตรงนั้นที่มันแข็งๆที่ปลูกอะไรไม่ได้พอมีรากหญ้าแฝกทะลุทะลวงลงไปมันก็ทำให้ดินร่วนขึ้นเราก็ลองปลูกมะนาวแล้วมันก็ยังเติบโตได้ต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนว่า
อืม
มีปัญหาแล้วพี่ก็เลยไปค้นในภาคภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ
คือการใช้หญ้าแฝกปลูกอ่ะเขาจะปลูกในที่ทุรกันดาร
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็น low cost ก็คือ ราคาที่ถูก
อืม
มีค่าใช้จ่ายที่ถูก ประเทศที่เขามีปัญหาเรื่องดินเขาจะใช้หญ้าแฝกเนี่ยเป็นการพัฒนาพื้นดินตรงนั้นของเขา พี่ก็เห็นถึงความมหัศจรรย์ตรงนี้หนึ่งที่ละ
ค่ะ
และพี่ก็สังเกตว่ารอบกอแฝกที่เราตัดใบคลุมดินแล้วก็เถอะแล้วมันจะขึ้นมาใหม่สมมติเรามีหญ้าอยู่รอบๆนะเราตัดครั้งแรกนะ พี่จะตัดต่ำนะ พี่ตัดครั้งแรกโดยที่ไม่ทำหญ้านะ
อืม
หญ้าแฝกจะขึ้นมาก่อนเลยแล้วหญ้าตามมาทีหลัง
ค่ะ อืม
เมื่อหญ้าแฝกโตปุ๊บหญ้าตรงนั้นจะไม่มีเลย
แล้วทีนี้พอพูดถึงนอกจากเราจะใช้ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินอย่างที่พี่สุภาวีบอกแล้ว ยังมีการต่อยอดใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกจากรากของมันแล้วมาสู่ที่ใบ พี่สุภาวีเอาใบมันมาทำอะไรบ้างนะคะ
ตอนแรกๆเนาะความรู้เรายังน้อยเนาะเขาสอนเรามายังไงเราก็อย่างนั้นก็คือเราตัดแล้วเราก็คลุมดินแถวนั้นเป็นการห่มดิน
อืม
เราก็ไปทำปุ๋ยแล้วก็เอาไปคุม ตอนที่เราปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยเราก็ไปคุมให้ไม่ให้แดดมันมาส่องเยอะมากมาย
ค่ะ
แล้วตอนหลังพ่อคุยเรื่องหลังคาก็ไปทำหลังคา ที่ก็ไปให้คนแก่ทำ แต่พอทำไปทำมาก็กลับมาเหมือนเดิมก็คือในเรื่องของหัตถกรรม
ค่ะ
บ้านพี่เป็นพื้นที่สูงเราต้องใช้แฝกดอนแฝกดอนอ่ะจะมาทำตะกร้าหรือทำอะไรไม่ได้เลยเพราะมันคันแล้วมันกรอบ
อืม อืม อืม
แล้วแฝกลุ่มอ่ะเราปลูกถ้าเราไม่รดน้ำอ่ะใบมันก็จะกรอบช่วงหน้าแล้งแล้วมันก็จะหายไปในที่สุด
อ๋อค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เลย เอาตรงนี้มันที่เป็นปัญหาแล้วพี่ในโรงเรียนหญ้าแฝกเนาะ เราก็มาคิดว่าเราจะเพิ่มมูลค่าอย่างไงเพราะเราเอาสินค้าของเราไปวางอย่างเงี้ยเราทำสร้อย เราทำเป็นเส้นเกลียวเราทำเป็นลิปแบนด์พอคนที่เขาคัน
อืม อ๋อใส่แล้วมันจะคันๆใช่เพราะหญ้าแฝกมันจะระคายนิดๆอ่ะ
ใช่แล้วสำหรับคนที่แพ้เขาก็คันมากมันก็ทำให้สินค้าของเราน่ะเหมือนมันสะดุด
อืมค่ะ
ก็เลยคุยกันในโรงเรียนแล้วอาจารย์เขาก็เหมือนกับทำงานวิจัยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยเอาหญ้าแฝกแต่เป็นผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัติอาจารย์เขาก็คิดนั่นคิดนี่มาให้เราเงี้ย
อืม
ที่เป็นผู้ปฏิบัติคือที่เอาใบหญ้าแฝกน่ะไปแช่ในด่างเข้มข้นตอนนี้ใช้ 1% ตอนนั้นใช้ 1-5 อะไรเงี้ยลองไปเรื่อยเปื่อยแล้วตอนนี้ยังไม่คงที่ดีแต่ว่าไอ้ที่คลายๆอ่ะมันหลุด
อืม
แต่อาจารย์นะเขาอยากทำต่อแต่ตัวพี่เองอ่ะพี่ก็เสียดายที่หญ้าแฝกที่พี่ทำไว้พี่ก็เลยเอามาทำเป็นตะกร้าอย่างที่พี่เห็นนั่นแหละที่เอามาทำเป็นตะกร้าทำเอามาเป็นโล่เป็นอะไรเงี้ยให้มันมีประโยชน์ไงพี่ไม่อยากทิ้งมันพี่เสียดายเนาะ
ทำเป็นอะไรนะโล่รองนั่งแฝก
ใช่ ใช่
อ่าเห็นบอก
คือตอนแรกที่ทำวงพี่ก็ว่าตอนแรกที่หนึ่งนึกถึงที่วางหม้อ
ค่ะ
วางกระทะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นคือที่วางหม้อหรือที่วางกระทะที่มันร้อนๆตอนที่เรากินข้าวบางครั้งเราวางหม้อ
ที่รองของร้อน
ของร้อนใช่แล้ว แล้วมาทำให้โต๊ะเราเนี่ยอาจจะเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยเราไม่มันจะได้ไม่เป็นรอยไง
ค่ะ
แต่คราวนี้พอทำแล้วพี่ก็มองว่ามันก็เป็นที่รองแต่มันก็คือที่รองเนาะ แล้วพี่ก็ทำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว ที่อยากจะให้มันราบมันไม่ราบมันเกิดกระดกขึ้นมาพี่ก็เลยทำไปเรื่อยๆ แล้วพี่ก็นึกถึงโล่ของกัปตันอเมริกาเนาะด้วยความที่มีลูก
อ๋อ
แต่เลยพี่ก็เลยมาปรับปรุงเป็นโล่แล้วเขาให้ตั้งชื่อที่ส่งประกวดให้ตั้งชื่อตอนแรกเขาให้ตั้งพี่ก็นึกถึงที่รองนั่งพี่ก็ว่ามันไงก็ไม่รู้เนาะพี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นโล่
เออ
รองนั่ง
ค่ะ
พี่ก็เลยทำเป็นลาย
อื ม กำลังจะพูดถึงรางวัลอันนี้อยู่พอดีเลยเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะที่พี่สุภาวีได้รับรางวัลชนะเลิศโล่พระราชทานผลงานการออกแบบผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกในชื่อโล่รองนั่ง ที่เมื่อสักครู่พี่บอกว่ามันมาจาก
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจกัปตันอเมริกา
ใช่เลย
<laughs> แล้วตอนนี้นั่ง
ที่ชอบดู
แล้วมันระคายไหมคะสำหรับโล่อันนี้เนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่าดิฉันจะไม่ให้มันระคายแน่นอนเพราะงั้นเดี๋ยวขันก้น
อืม อืม
แล้วคราวนี้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นความโค้งแล้วดิฉันก็เก็บขอบ cutwork อันชิ้นที่ส่งชิ้นนั้นคือหลังจากที่คำถามจากกรรมการแล้วนะพี่กลับมาบ้านพี่ก็มาทำอีกแล้วพี่ก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
คือให้มันแน่นกว่าเดิมแล้วก็ช่วงขอบให้มันเด้ง พอเรานั่งแล้วมันจะได้เด้งขึ้น แล้ว พี่คิดว่าที่พี่ได้รางวัลคือเราสามารถเอาอันนี้ไปต่อยอดได้อะไรหลายๆอย่าง
อืม
แล้วมองปุ๊บรู้เลยว่าทำมาจากแฝก มันนุ่มแล้วมันเหนียวแล้วมันสามารถหักงอได้ก็คือ
อืม
flexible
ค่ะ
มันสามารถหักงอได้ให้เป็นรูปเป็นร่างที่เมื่อก่อนถ้าเกิดเราบิดอย่างนี้ปุ๊บมันจะแตกแล้วมันเป็นขนเลยนะพอเป็นขนปุ๊บมันจะเป็นเสี้ยนเลย
อ่า
มันทำให้ใช่มันก็ทำให้เราเกิดปัญหาเลย
อืม
แล้วก็ความคงทนของแฝกดอนจะมีมากกว่าแฝกลุ่ม
ที่เราใช้ทำ รองที่รองนั่งอันนี้เป็นแฝกดอนหรือแฝกลุ่มคะ
แฝกดอน
แฝกดอน
ทั้งหมดเลยที่ใช้แฝกดอนในการประกวดพี่ใช้แฝกดอนเพราะพี่อยู่จังหวัดตาก
อื ม ค่ะ
เป็นพื้นที่แฝกดอนแฝกดอนนี่เป็นแฝกที่ทนทายาท แล้วก็ในพื้นที่แห้งแล้งจะอยู่ได้ดี โดยเพราะที่นี่น้ำมันน้อยน้ำมันมีจำกัดพวกนี้จะต้องอยู่ได้แล้วเขาอยู่ได้จริงๆแล้วเราก็มาใช้ประโยชน์คุ้ม
ค่ะ อืมคือการที่เราตัดใบเขาออกมาต้นเขาก็ยังอยู่ยังทำหน้าที่อยู่ในพื้นดินเดี๋ยวก็จะงอกขึ้นมาใหม่เพิ่มเติม
ใช่
คุ้มค่าจริงๆนะลงทุน
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่เยอะด้วย
แล้วก็ปลูกครั้งเดียวนะน้องสาวปลูกครั้งเดียวนะปลูกครั้งเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดแฝกลุ่มหมอสมมติว่าเราปลูกครั้งแรกปีแรกอะมันมองดูขึ้นครั้งที่สองมันก็ขึ้นมาอีกพอปีที่สามเจอแรงจริงๆจะหายไปเลย
อืม
แต่แฝกดอนจะอยู่เป็นพุ่มแล้วก็สวยแต่ใบเขาจะเรียวเล็กยาวกว่าหน่อย
ค่ะ นอกจากโล่รองนั่งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศไปแล้วในการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่12ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าพี่สุภาวีได้รับรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์อีกชิ้นหนึ่งด้วย จากผลงานตะกร้านุ่มนิ่ม ชื่อน่ารัก
คือพี่จะเอา ตัวแฝกเนี่ยตัวแฝกนุ่มๆอ่ะก็มาวนแต่แทนที่จะทำงุ้มลงที่ยกกลับด้านคือยกขึ้นก็จะเป็นตะกร้าก็จะวน
อืม อืม
วนความสูงแล้วแต่เราแล้วเราก็จบแบบง่ายๆแต่ตัวที่เป็นด้ายอ่ะพี่ใช้ เขาเรียกว่าควันจากตัวแฝกนั่นแหละให้เป็นเชือก ที่ใช้เชือกเนี้ยพันแทนด้ายคัตตอน หรือด้ายฝ้าย
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะเพิ่มมูลค่ามากกว่ากิโลนิดนึง
อืม
แล้วพี่ก็ หมุนไปเรื่อยๆคือแนวคิดก็คือทำให้เป็นช่อ แล้วก็มัดแล้วก็เย็บ แล้วเราสามารถทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วอันนี้ที่แตกนิ่มๆที่เป็นปลายๆที่นิ่มๆที่เป็นวัสดุกันกระแทก ในอนาคตที่เราจะใช้แทนพวกโฟม พวก
อ๋อ
กระดาษ ที่เราเห็นที่เขาห่อผลไม้เนี่ย ตอนในแพคเกจจิ้งอะไรบางอย่างเขาก็จะมียัดในกระเป๋าก็มีอันนั้นอะ
อ่าค่ะค่ะ อืม
เรามีงานวิจัยมาลองว่าเราพยายามจะรณรงค์ให้คนอะมาใช้ตัวแฝกตัวนี้แทนเพราะเราใช้ซ้ำได้ถ้าเราไม่ใช้เราก็ทำให้เป็นปุ๋ยได้
อืม
คือเราลดขยะเนาะเราลดขยะ แล้วเราพี่ก็เลยเอาแฝกนิ่มๆตรงนั้นวาง ในรูปที่พี่ส่งประกวดพี่จะใส่ไข่ด้วยแต่อันเนี้ยใช้ในการรองผลไม้ก็ได้ลองพวกมะม่วงจะสวยงามมากเลยลองมะม่วงลององุ่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นของขวัญได้
อืม
นั่นก็คือไอ้ตัวนี้มันคือวัสดุกันกระแทก
เรียกได้ ค่ะก็เรียกว่าสามารถใช้ได้จริงในครัวเรือนเลยจะเอามาใส่ไข่อย่างที่พี่สุภาวี
ใช่
present ก็ได้หรือว่าจะไปต่อยอดทำเป็น
ใช่
ตะกร้าต่างๆเพื่อใส่ผลิตภัณฑ์ใส่ของขวัญยิ่งใกล้ปีใหม่แบบนี้ตอนนี้ทำจำหน่ายด้วยหรือเปล่าคะพี่สุภาวี
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ด้วยความที่ว่าพี่ประกวดพัดเนาะแล้วในตัวที่ใบประกวดอ่ะเขาคุยถึงเรื่องลิขสิทธิ์ของเขาไง
อืม
พี่ก็เลย ที่ยังไม่กล้าทำอะไรออกเพราะว่าอันนี้มันคือคำมั่นสัญญาที่ก่อนที่เราส่งประกวดเรารู้แล้วใช่ไหมว่าของสิ่งเนี้ย เราจะต้องในเมื่อเราได้รับรางวัลจากเขาแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของเขาพี่ก็เลยไม่ทำออกจำหน่ายในลักษณะที่พี่ส่งประกวด
ค่ะ อืมอืมอืมอันนี้เข้าใจได้นะคะ
มันก็มันอาจจะมันเป็นคำตัดอย่างนี้
ค่ะ
จ้ะ
เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะต่อยอดหลังจากที่เอาไปใช้ประโยชน์นะคะห่มดินคลุมดินทำปุ๋ยดูแลปรับปรุงคุณภาพดินใบของมันยังมีประโยชน์เอามาทำเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยตอนนี้เอามาทำเป็นโล่รองนั่ง1ชิ้นนะคะที่ไปประกวดแล้วก็เป็นตะกร้านุ่มนิ่มไว้ใส่ของ น่ารักกันไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในการที่พี่เข้าไปอยู่ในเครือข่ายคนรักแฝกตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมอะไรจากเรื่องแฝกอีกคะพี่
ใช่ คือบางครั้งเราได้ยินใครใครพูดว่านะแต่คือพืชมหัศจรรย์เนาะ
อืม
ทุกครั้งที่ทำงานเนาะ ที่ ด้วยความที่ว่า ไม่ใช่ที่นี่นั่นนะพี่คิดว่ารัชกาลที่ 9เรา วิสัยทัศน์ที่ล้ำเลิศ ท่านจะต้องเห็นอะไรบางอย่างท่านได้ถึงได้นำในเรื่องแฝกมาประชาสัมพันธ์พวกเรา แล้วยิ่งทำนะพี่มองว่า มันเป็นแฝกมหัศจรรย์อย่างเช่นมะโล่บางครั้งเรามองรูปลักษณ์ไม่สวยแต่ถ้านั่งแล้ว เรารู้สึกว่ามันพิเศษ บอกไม่ถูก คือนั่งได้ที่นั่งทำงานได้เป็นวันๆแล้วสิ่งที่พี่ที่ไรนะพี่รู้สึกว่าเราเหมือนเราทำสิ่งที่มันมีประโยชน์สำหรับโลกนะเอิร์ธนะคือเราไม่ได้สร้างขยะเราทำสิ่งพวกนี้มันมีประโยชน์และมันประโยชน์สำหรับดินเราด้วย
<chuckles> อืม อืม
และอีกอย่างพอเรานั่งทำนะจิตใจเรามีความสุขนะจิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านพอทำแล้วเราเพลิน
ค่ะ
พี่ไม่รู้จะพูดว่าไงพี่ไม่สามารถบางอย่างมันอธิบายไม่ได้เป็นคำพูดเนาะ แต่พี่ก็มองว่าแฝกเป็นพืชมหัศจรรย์แล้วมันจะมหัศจรรย์เรื่อยๆสำหรับคนที่
อืม
ตั้งใจทำงานทุกชิ้น พี่ก็เลยนึกถึงว่างานกปร.ตรงนี้ ถ้าทางท่านที่ มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ส่งเสริมให้เกษตรกรทำต่อไปเถอะเราจะเจออะไรเยอะแล้วตอนนี้แฝกนิ่มๆได้ออกมาแล้วการแก้ปัญหาในเรื่องการเพิ่มมูลค่าของใบ
อืม
เดี๋ยวดิฉันคิดว่าอันนี้เดี๋ยวจะมีสินค้าที่ออกมา จากแม่ๆจากเครือข่ายคนรักแฝกที่ท่านเคยทำตะกร้าเล็กๆน้อยๆตอนนี้จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่แล้วมันสามารถดัดแปลงมันสามารถเกิดไอเดีย เกิดภูมิปัญญาในท้องถิ่นแต่ละที่เดี๋ยว ท่านจะได้เห็นสินค้าหลากหลายที่ไม่ใช่อย่างนี้ฉันนะเป็นอย่างอื่นที่สวยแล้วก็เนียบ
อืม
ขึ้นอีกดิฉันรับรองได้เลยตรงนี้
แหม พูดให้อยากเห็นซะละสิพี่สุภาวีสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะมีการต่อยอดและพัฒนาต่อไปจากการใช้หญ้าแฝกซึ่งจากเดิมใช้แค่รากเนาะมาสู่เรื่องของใบที่มีการพัฒนากันพี่สุภาวีนอกจากที่เราจะเข้าไปอยู่ในเครือข่ายคนรักแฝกมาลองทำเรื่องผลิตภัณฑ์จากแฝกและเห็นบอกว่าที่บ้านของพี่สุภาวีเองเนี่ยยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ดิฉันบ้านดิฉันเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะคะชื่อศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านตลุกประตาน คือบ้านนอกเนาะ
ค่ะ
แต่ที่นี่เป็นแบบนี้ บ้านตลุกประตานนะคะอันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งจากสำนักปลัดของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด
อืม
ซึ่งเป็นสาขาของศูนย์ปราชญ์ค่ะ เคยได้ยินศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านไหม
ค่ะปราชญ์ชาวบ้าน
อันนี้ดิฉันก็เป็นสาขาที่เล็กลงมา
อืม
นะคะเป็นสาขาของศูนย์ปราชญ์แต่ละจังหวัดจะมีหนึ่งศูนย์ปราชญ์แล้วศูนย์เล็กๆของดิฉันนี่จะมีเยอะมาก ที่สำหรับให้กับคนที่อยู่ใกล้เคียงเราได้มารวมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน ศูนย์ดิฉันจะเน้นเรื่องการจดบันทึกเรื่องการสังเกตแล้วก็สนับสนุนเรื่องการพึ่งตนเอง เพิ่มแนวคิดแล้วก็ การ ปฏิบัติว่าทำยังไงเราจะพึ่งตนเองได้
อืม
แต่ตัวดิฉันเองจะเป็นวิทยากรที่สอนในเรื่องของการจดบันทึกการทำน้ำยาอเนกประสงค์คือน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้า ค่ะแล้วก็การทำสบู่ด้วยสบู่ที่ใช้เองเป็นได้ทั้งน้ำมันแล้วก็กลีเซอรีน
ค่ะ อืม
เอาของที่เรามีให้ทำประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็สนับสนุนเรื่อง
อืม
งานแฝกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดิฉันได้ เอามาเหมือนกับมารวมกับงานเนี้ยคือเรื่องของการพึ่งตนเอง นะคะเพราะว่าแฝกนี่ ในเรื่องของการวิจัยรากดิฉันก็ยังมองว่ารากมันมีคุณค่ามากแล้วแฝกที่รากหอมๆนะมันทำให้หอมแล้วก็ชื่นใจมากเลย
อืมค่ะ
ดิฉันมองในแนวคิดในอนาคตว่าถ้าเกิดว่าใบแฝกตัวนี้เพิ่มมูลค่าได้เป็นวัสดุกันกระแทกสำหรับรองนั่งได้เมื่อรองนั่งได้ดิฉันคิดว่าในเก้าอี้ที่เรานอนเอกเนกเนาะช่วงกลางวันน่ะถ้าเรามีแฝกรองรับอยู่เนี่ย ในการที่เราช่วยบรรเทาเรื่องอาการปวดหลังหรือว่าผู้ป่วยติดเตียง สามารถบรรเทาเรื่องของแผลกดทับได้ฉันคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ฉันที่อยากจะทำวิจัยต่อไปว่าสามารถที่จะช่วยได้ไหม
อืม ฟังแล้วก็น่าสนใจเลยสำหรับเรื่องของการพัฒนาต่อไปสำหรับเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกนะคะส่วนในศูนย์เรียนรู้เนี่ยถ้าใครสนใจอยากจะไปดูก็ต้องไปที่บ้านตลุกป่าตาลเนาะที่ตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วก็ไปเจอกับพี่สุภาวีที่นั่นนะคะ
ได้ค่ะดิฉัน
ค่ะ
อยู่ที่นี่ประจำ <laughs> เข้าบ้านดิฉันเองโอเคค่ะเบอร์โทรศัพท์ของดิฉันคือ
โอเคค่ะ
0879976457
เผื่อใครสนใจลองโทรไปพูดคุยกันก่อนนะคะไปนัดหมายกันแล้วก็จะได้ไปเยี่ยมชมศูนย์ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆรวมไปถึงเรื่องของหญ้าแฝกที่ศูนย์ของพี่สุภาวีด้วยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหญ้าแฝกที่หลายคนอาจจะมองเป็นวัชพืชที่ต้องกำจัดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยมันเป็นพืชมหัศจรรย์มากๆเลยทีเดียวขอบคุณค่ะ
ได้ ค่ะ ใช่เลยค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการได้ใหม่ในครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ